เอามาเบิ่งเริ่มต้นกันประกอบครับประกอบขั้นตอนแรก ขั้นตอนแรกของการประกอบ รีบรอบนี่เลยแฟบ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 มานี่เลยนะครับติดกาวเด้อครับติดกาวทั้งสองด้าน นะครับ ปะเก็นนะครับปะเก็นของเรานะครับ เป็นปะเก็นไม้กอกนะครับตัวนี้เป็นเป็นไม้กอกอย่างดี นะครับที่เขาใส่นี่เป็นปะเก็นไม้กอกนะ นะครับติดปะเก็นก่อน นะครับเด้อนี่คือขั้นตอนการประกอบ คือถ้าพวกลูกปืน รีบเลี้ยวอย่างเช่นตัวนี้นะครับ นี่นะครับมีอาการโยกพี่น้องจะไปฝืนใส่นะครับแตกนะครับ เอ่อต้องทำการเอาออกเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกปืนต่างๆนะครับเด้ออันนี้บอกกันไว้ มันบ่ดีเปลี่ยนทีมเลยครับเพราะงานของก็ใส่งานคือเก่า ครับ อืมต่อรถมือสองบ่อึดดอกตัวใส่ได้ส่ำใด ประมาณนั้นล่ะครับเพราะว่าเขาก็ต้องเบิ่งว่า ไอ้นี่ นะครับ เป็นน็อตของมันใบมันจะมีแหวนกันซึมอยู่แล้ว เออนั่นแหละครับเปลี่ยนออกเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ มาเบิ่งขั้นตอนการประกอบประกอบขั้นตอนแรก นะครับเป็นบูทต่างๆตัวนี้นะครับก็อย่าลืม เออไล่เช็คสะอาดแล้วเรียบร้อยก็อย่าลืมครับเป็นบูทร่องหนาเฟืองเป็นอหย่างต่างๆเวลาประกอบเข้าไปเรื่อยๆ นะครับเด้อ ครับมาเลย เอาละครับจับน็อตแล้วเนาะ หักไป